สวัสดีค่ะ อันนี้น้องบิ๊กหุงข้าวให้ย่าใช่ไหม นี่น้องบิ๊กหุงข้าว โอ้น้องบิ๊กหุงข้าวสวยมากเลยไหนดูหน้าน้องบิ๊กสิ โอเค น้องบิ๊กนี่ทำอะไรกันนี่ต้มอะไรอ่ะ
ก็ต้มไอแคกๆ
ไข่น้ำ อ๋อ ต้มไอแคกแคกมีอะไรมั่งครับผม
ก็บอกไปแล้ว
ไข่ต้ม ไข่ต้มแล้วใส่อะไรบ้าง พูดให้ฟังสิ อธิบาย
ไข่ต้ม แล้วใบกะเพราแล้วก็พริกแห้งหกเม็ด
อ๋อ ปอก
ใช้มือฉีก
อ๋อ ใช้มือฉีกอะไร ฉีกพริก อ๋อ อันนี้ไข่ต้ม
มินี่ และมินิแม็กกี้ด้วย
ไข่ต้มแล้วก็มาทำนี่ อ๋อ แม็กกี้ อ๋อ มีแม็กกี้นี่โอ้หลายอย่าง
กี้ พริกป่น
ใส่พริกป่นด้วยเหรอ
รสดี
แล้วก็รสดี อ่ะ โอเค เดี๋ยวย่าจะชิมดูนะว่ามันอร่อยไหม แต่ย่าชิมแล้วเมื่อกี้เหมือนจืดนะ โอ้ นี่น้องบิ๊กหุงข้าวสวยแล้วอ่ะ น้องบิ๊กกะน้ำเป็นแล้วเหรอครับผม
ตัดไปแล้วครับ
โอเค หนูหุงเองหรือพี่แว่นใช้ให้หุงครับ
หุงเอง
อ๋อ หุงเอง โอ้ย หุงข้าวให้กินได้แล้ว
ก็ที่ยาบอกให้หุงข้าว
น่ารักมากเลย ไหนดูจุ๊บจุ๊บ ไหนดูจุ๊บจุ๊บ นี่นะกล้อง น่ารักมาก โอเคครับ
กิน กิน
thank you นะ อยู่ด้วยกันนะ สู้ๆนะครับผม
ครับผม
สู้ไม่สู้
สู้ครับ
อืม โอเค เพื่อตัวเอง อุ้ย อุ้ย หอมแก้มแอเต้นหน่อยนะ หนึ่งสเต็ปแด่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 โอ้โห
ไม่
แค่นี้นะ สู้ๆนะ